มีนาเธอตีฉันทำไมเนี่ย
เราตบยุงลายให้เธอไงนี่ไงมันกินเลือดเธอเต็มเลยนะมีตัง
อย่างนี้เราจะติดโรคอะไรไหมเนี่ย
น่ากลัวมากเลยนะเพื่อน
ถ้างั้นเราไปถามคุณครูวันทนาดีกว่าว่าจะเกิดโรคอะไรกับพวกเราไหม
ใช่ใช่ถามครูเสร็จพวกเราขอครู search ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตดีไหม จะได้นำมาบอกเพื่อนๆด้วยเนาะ
โอเคงั้นเราไปกันเลย
คุณครูค่ะ คือว่าหนูโดนยุงลายกัดตรงนี้ค่ะ หนูจะเป็นโรคอะไรไหมคะ
โหไหนดูซิมีรอยด้วย ยุงลายนะคะ มีโรคที่เกิดจากยุงลายเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้กูจะให้พวกหนูไปสืบเสาะค้นหาข้อมูลว่ายุงลายอ่ะมีโทษยังไง โดยที่ให้ไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ งั้นเราไปหากันเลยเนาะ
ค่ะ เริ่มกิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องยุงลายตัวร้าย สมาชิกสืบเสาะอิสระ 1. เด็กหญิงกัญญณัฐศรีแสง 2. เด็กหญิงสุชานันท์ปริยะพัฒนชัย 3. เด็กหญิงปณิดาเหมือนตะบุตร 4. เด็กหญิงทัชกรเหมือนแจ่ม และ 5. เด็กหญิงประภาพรพึ่งวงญาติ พวกเราทั้ง 5 คนจะไปช่วยกันสืบเสาะอิสระกันค่ะ คุณครูที่ปรึกษา 1. คุณครูปิยรัตน์ทวี 2. คุณครูวันธนารองชัย และ 3. คุณครูบุษกรก้อนทองค่ะ คุณครูโรงเรียนวัดนาพร้าว น่ารักทุกคนเลยค่ะ คำถามที่น่าสนใจ 1. ยุงลายเป็นพาหะนำโรคอะไรบ้าง 2. ยุงลายมีอันตรายอย่างไร 3. ยุงลายมีชีวิตนานกี่วัน 4. ยุงลายมีรูปร่างลักษณะอย่างไร และ 5. เราจะกำจัดยุงลายได้อย่างไร วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับยุงลาย วัฏจักรชีวิต อันตราย โรคที่ยุงลายเป็นพาหะ วิธีป้องกัน และกำจัดยุงลายค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เพื่อป้องกันตัวเองจากการเป็นโรคที่ยุงลายเป็นพาหะนำโรค ขั้นตอนการดำเนินการ 1. ออกแบบการสืบค้น 2. สืบค้นข้อมูลในชั่วโมงคอมพิวเตอร์ 3. สืบเสาะหาของจริง 4. บันทึกข้อมูล 5. สรุปผล และ 6. นำเสนอให้คุณครูกับเพื่อนๆฟังและร่วมอภิปราย มาดูขั้นตอนที่ 1 กันนะคะ คือการออกแบบสืบค้นค่ะ ขั้นตอนที่ 2 พวกเราก็จะไปสืบค้นข้อมูลในชั่วโมงคอมพิวเตอร์กันค่ะ
นี่ไงเราเจออาการของโรคไข้เลือดออกแล้ว
ใช่ใช่ยุงลายมีหลายโรคมากเลยเนาะ น่ากลัวมากเลย
ใช่ น่ากลัวมากเลย แล้วมีแตงจะเป็นโรคอะไรไหมเนี่ย
นั่นสินะ เราจะเป็นโรคอะไรไหมเนี่ย ขั้นตอนที่ 3 พวกเราก็จะไปสืบเสาะหาของจริงกันค่ะ สนุกมากๆเลย ขั้นตอนที่ 4 พวกเราก็จะมาบันทึกข้อมูลกันค่ะ เย่เย่พวกเราทำสำเร็จแล้ว บันทึกข้อมูลของพวกเราข้อที่ 1 คือ รูปยุงลายและลักษณะสำคัญของยุงลายค่ะ ข้อที่ 2 คือ วัฏจักรชีวิตของยุงลาย ข้อที่ 3 โรคที่ยุงลายเป็นพาหะนำโรค และข้อที่ 4 การป้องกันและกำจัดยุงลายค่ะ ขั้นตอนที่ 5 พวกเราก็จะมาสรุปผลกันค่ะ และขั้นตอนที่ 6 นำเสนอให้คุณครูและเพื่อนๆฟังและร่วมอภิปรายค่ะ
ถ้าเราโดนยุงลายกัดเราจะเกิดโรคได้หลายโรคเลยค่ะ
โรคที่หนึ่งคือโรคไข้เลือดออกค่ะ
ผลจากการสืบเสาะ 1. ยุงลายเป็นพาหะนำโรคอะไรบ้าง 2. ยุงลายมีอันตรายอย่างไร 3. ยุงลายมีชีวิตนานกี่วัน 4. ยุงลายมีรูปร่างลักษณะอย่างไร และ 5. เราจะกำจัดยุงลายได้อย่างไรค่ะ มาดูผลจากการสืบเสาะอิสระของพวกเราทั้ง 5 คนกันนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ยุงลายเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก อาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดศีรษะ ปวดกระบอกตา มีจุดเลือดออกตามตัว หรือมีเลือดออกภายนอก เช่น ถ่ายเป็นเลือดเป็นต้นค่ะ 2. โรคชิคุนกุนย่าค่ะ อาการไข้สูง มีภาวะข้ออักเสบ ปวดข้อมือ ข้อเท้า รวมถึงข้ออื่นๆ ตาแดง ผิวแดงที่ใบหน้าและลำตัว หรือมีผื่นแดงขึ้นตามร่างกายค่ะ 3. โรคไข้ซิก้า อาการไข้สูง มีผื่นหนาขึ้นตามตัว ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ตาแดง มักมีอาการรุนแรงในหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ข้อที่ 2 ยุงลายมีอันตรายอย่างไร ถ้ายุงลายไปกัดคนที่เป็นโรคไข้เลือดออก ทำให้ยุงลายตัวนั้นได้รับเชื้อ ใช้เวลาประมาณ 8-10 วัน จะสามารถถ่ายทอดเชื้อให้คนที่ถูกกัดได้ และแสดงอาการป่วยภายใน 3 สัปดาห์ต่อมาค่ะ เรามาดูวงจรชีวิตของยุงลายกันค่ะ ยุงลายจะออกลูกเป็นไข่ หลังจากนั้น 2-3 วันจะกลายเป็นลูกน้ำ แล้ว 4-5 วันจะกลายเป็นตัวโม่ง เมื่อเป็นตัวโม่งเสร็จใช้เวลา 1-2 วัน เพื่อที่จะโตเป็นยุงลายตัวเต็มวัยค่ะ โห วงจรชีวิตยุงลายใช้เวลาไม่กี่วันก็กลายเป็นยุงลายตัวเต็มวัยแล้วค่ะเพื่อนๆ ยุงลายมีรูปร่างลักษณะอย่างไร 1. มีปากยาว 2. ขาเป็นปล้อง สีดำสลับขาว และ 3. ลำตัวและหัวมีเกล็ดสีดำสลับขาวค่ะ 5. เราจะกำจัดยุงลายได้อย่างไร 1. ปิดฝาโอ่งน้ำใช้หรือน้ำดื่มให้สนิท 2. ใส่ทรายกำจัดลูกน้ำในโอ่งหรือภาชนะที่ไม่มีฝาปิด 3. ทำลายภาชนะที่มีน้ำขังค่ะ 4. ใส่น้ำส้มสายชูที่จานรองขาตู้ 5. เลี้ยงปลาหางนกยูงที่อ่างบัว 6. ล้างภาชนะเก็บน้ำบ่อยๆค่ะ 7. เปลี่ยนน้ำในแจกันทุก 7 วัน และ 8. ปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้สะอาดค่ะ เรามาสรุปผลการสืบเสาะเรื่อง ยุงลายตัวร้ายกันค่ะ ยุงลายเป็นอันตรายต่อร่างกายและชีวิตเราต้องช่วยกันป้องกันและกำจัดยุงลายเพื่อไม่ให้เกิดโรคที่เป็นอันตรายต่อตัวเราและคนที่เรารักค่ะ วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอกิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องยุงลายตัวร้ายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ